สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปช่องล้านวิวล้านวะวันล้านวิวนะคะ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็เลยอ่านผิดไปหน่อยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็วันนี้นะคะ ช่องวันล้านวิวนะคะ ก็จะพาเพื่อนมาเนี่ยค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ การปลูกต้นไม้ก็มีหลายไอเดียที่ช่องวันปลูกเอาไว้แล้วก็นำมาจัดนะคะ ก็เป็นอะไรที่ทำให้ผ่อนคลายสำหรับคนที่ชอบไม้ประดับนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ไอเดียจากบ้านโล่งๆนะคะ ก็อาจจะโล่งๆนิดนึงนะคะ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าเวลาร้อนนะคะ คือร้อนมากๆเลย เลยนำมาจัดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศบ้านช่องวันล้านวิวนะคะ หน้าบ้านก็จะโล่งๆแบบนี้นะคะ ทุกคน แต่ว่าวันนี้นะคะ จากที่อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ แต่วันนี้ฝนตกนะคะ เพื่อนที่อัดคลิปอยู่ ปกติคือจะร้อนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ช่องวันก็มีไอเดียในการที่ว่าหาต้นไม้มาปลูกนะคะ ปลูกให้ร่มรื่นนะคะ แล้วเนี่ยค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือไอเดียปลูกโป๊ยเซียน แล้วก็กล้วยไม้ดินด้านหน้านะคะ ที่นำมาฝากกันนะคะ สำหรับคนที่ชอบอ่าโป๊ยเซียนหรือไม้ประดับนะคะ อ่าสีเขียวๆ นี่นี่คือกล้วยไม้ดินนะคะ ที่ปลูกเอาไว้นะคะ ก็ทำให้อ่าบังความร้อนได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็นะคะ ด้านบนก็จะเป็นไม้แบบนี้นะคะ เนี่ย ก็อาจจะไม่หรูหราอะไรมากมาย แต่ว่าทำให้คลายร้อนได้ดีมากๆค่ะนะคะ ด้านหน้าที่ปลูกไว้เนี่ยก็คือทำง่ายๆนะคะ ก็กันแสงแดดกันความร้อนนะคะ โดยการที่ปลูกโป๊ยเซียนแบบนี้แหละค่ะ ปลูกโป๊ยเซียนเอาไว้เยอะๆนะคะ ก็กันความร้อนนะคะ ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ปลูกไว้ตลอดแนวเลยนะคะ แต่ช่วงนี้ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าต้นยังเล็กอยู่นะคะ ต้นใหญ่ๆก็ตัดไปเยอะนะคะ อันนี้ก็จะมีแต่ต้นเล็กๆอยู่กำลังเบ่งบานนะคะ ปลูกไว้หลายๆต้นก็จะออกมาสวยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคงรอสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะได้สวนโป๊ยเซียนที่เยอะมากๆนะคะ ช่วงนี้กำลังฟื้นฟูนะคะ ก็กำลังฟื้นฟูแล้วก็ปลูกอยู่นะคะ บางต้นอันนี้ก็คือต้นนี้นะคะ ตุยไปแล้วนะคะ นี่กำลังปลูกสวยเลยนะคะกำลังขึ้นนะคะ แล้วก็กำลังใหญ่กำลังขยายเพิ่มนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่ทำให้คลายร้อนได้ดีมากๆสำหรับคนที่อยากได้ไอเดียลองลองไปทำตามดูได้นะคะ เพราะว่าเป็นฟาร์มชอบเฉพาะตนนะคะนำมาปลูกแล้วก็ปลูกจนเยอะแบบนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าปลูกทำอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ นี่คือด้านหน้าโล่งๆนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศที่ด้านในนะคะ ที่ช่องวันปลูกหาเฟิร์นนะคะ เอามาปลูกก็คือเป็นการที่บังแดดได้ส่วนหนึ่งนะคะ บังแดดเอาไว้นะคะ ก็ทำให้ร่มรื่นนะคะ เพราะว่าด้านนอกเนี่ยเป็นที่โล่งแจ้งนะคะ แล้วเนี่ยค่ะ ก็เฟิร์นที่เราปลูกไว้นะคะ ก็สามารถฟอกอากาศข้างนอกได้เยอะเหมือนกันนะคะ และนี่คือไอเดียที่นำมาฝากกันในการที่ปลูกไม้ประดับนะคะ ทำให้บ้านร่มรื่นขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ สวยนะคะ ก็นะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะมีไม้เขียวๆแบบนี้ให้เห็นกันนะคะ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ เอาไว้ฟอกอากาศ เพราะว่าอยู่ติดถนนนะคะ เนี่ยจะติดถนนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ฝุ่นเยอะมากนะคะ เวลาแดดออกเนี่ยฝุ่นเยอะ อ่า ช่องวันก็เลยนำต้นไม้มาจัดเอาไว้นะคะ นี่ก็เป็นไอเดียที่ อ่า กันความร้อนแล้วก็กันฝุ่นได้ดีมากๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ใครที่ชอบไอเดียแบบนี้นะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ ดัดแปลงนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นไม้แต่ละต้นของช่องวันก็จะเขียวสวยมากๆเลยนะคะ เนี่ย จะเขียวสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เริ่มนะคะ บางต้นก็ไม่สวยก็มีนะคะ เพราะว่าดูแลไม่ทันนะคะ ทุกคนมุมเล็กๆแบบนี้ไม่ต้องสวยหรูนะคะ แค่เรานั่งแล้วสบายตาสบายใจก็พอนะคะ บางคนก็ชอบอยู่ที่หรูๆเราก็ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน แต่ช่องวันนะคะ จะชอบแบบธรรมชาติแนวธรรมชาตินะคะ อะไรที่มีนะคะนำมาจัดให้มันมีประโยชน์นะคะ อันนี้คือความรู้สึกที่กุหลาบแดงหรือช่องวันนะคะ ก็เป็นมุมเล็กๆแบบนี้นะคะ เนี่ยต้นไม้นะคะ ทุกต้นนะคะ ปลูกแล้วก็รู้สึกว่าสบายตานะคะ ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องวันนะคะ ก็กดติดตามเอาไว้นะคะ ก็จะมีไอเดียการจัดมุมนั่งเล่นนะคะ ก็ง่ายๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ก็เนี่ยค่ะ ก็มีแคร่ไม้ไผ่แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็หาไม้มาพาดเนี่ยก็นั่งได้แล้วนะคะ มุมนี้คือแบบนั่งแบบสบายนะคะ เย็นนะคะ แล้วก็ทำให้บรรยากาศเนี่ยก็คือมีต้นไม้ข้างๆนี่ทำให้เย็นนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศนะคะ ก็ทำให้เย็นได้นะคะเพื่อนๆสำหรับคนที่ชอบมุมนั่งเล่นนะคะ เวลาอากาศร้อนๆเนี่ย ก็จะอยู่ใต้ต้นไม้แบบนี้กันนะคะ ก็ลองไปปรับเปลี่ยนกันดูนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ว่าทุกคนจะชอบแบบไหนนะคะ เนี่ยค่ะ มุมเล็กๆแบบนี้นะคะ นั่งแล้วก็คือด้านหน้าก็ติดถนนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะติดถนน เนี่ยเวลารถวิ่งผ่านฝุ่นของ ของเขาก็จะเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ไอเดียนะคะ จัดต้นไม้หน้าบ้านให้น่าอยู่นะคะ ก็จะเป็นได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่ช่องวันนำมาแบ่งปันกันนะคะ ใครได้ไอเดียอะไรเด็ดๆ ลองเม้นต์มาบะมาบอกกันบ้างนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ